สวัสดีค่ะสีนากพันธุ์ไม้นะคะ วันนี้พาลูกค้ามาดูรุ่นยักษ์นะคะ รุ่นใหญ่ยักษ์นะคะ เป็นทุเรียนหมอนทองทรงกระโดงพุ่มกระโดงนะคะ สวยมากนะคะ ขนาดอายุสองปีกว่านะคะ นี่รุ่นนี้นะคะ ดูเลยค่ะ ขนาดความสูงนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่สองเมตรกว่าจนถึง
สองเมตรครึ่ง
สองเมตรยี่เนาะสองเมตรยี่เกือบเกือบโอ้แอด เอ่อแอดมินสูงร้อยหกสิบ นะคะดูขนาดความสูงนะคะ อายุเขา อายุสองปีกว่านะคะ ใส่ถุงบรรจุถุง นี่เลยเบอร์ยี่สิบนะคะ และไม่ต้องกลัวว่าจะมีรากขดนะเพราะเราเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนถุงไปนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากได้รุ่นใหญ่ๆสูงๆไปปลูกต่อเลยค่ะสองปีก็ได้ดอกแล้วนะคะ สวยรุ่นนี้นะคะ
แต่เดินไปดูมี มันจะมันจะมีสองสองไซส์นะถุง
เรามี มีเยอะนะคะเราเราทำไว้เพื่อที่จะให้ขนส่งได้ง่าย ก็คือจะมีถุงเบอร์ยี่สิบกับถุงเบอร์สิบ
หก
สิบหกนะคะเฮ้ยสิบสิบหกไหม
สิบสิบหก สิบหก
ถุงเบอร์สิบหกนะคะ
แล้วก็สิบแปด
ที่สามารถ นำส่งได้ง่ายนะคะ
บางต้นก็เกือบสามเมตรกว่า
ใช่
นี่ยืนดูแล้วแต่ท่านนะชอบสูงหรือไม่สูง
สูงสูง อืม รุ่นนี้นะคะ ขนาดความสูงก็เริ่มต้นอยู่ที่สองเมตรกว่าไปเลยนะคะ นี่ รุ่นเดียวกันนะคะ ต่างกันที่ถุงนะคะ เพราะว่าเผื่อจะขนส่งได้ง่ายได้ง่ายขึ้นนะคะนี่ สูงมากนะคะ สูงมากๆ สูงมากๆเลยนะคะ
สามเมตรก็มีอ่ะ
ค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่ชอบรุ่นใหญ่ๆ สูงๆ ยักษ์ๆ บิ๊กๆ อย่างนี้ถ้า
สองปีต้องเห็นเห็นผลแล้ว
ใช่ สำหรับลูกค้าที่ ไม่มีงบที่จะซื้อแบบรุ่นใส่เข่งราคาแพงๆนะคะ ก็แนะนำให้ซื้อรุ่นนี้เลยเป็นถุงใหญ่นะคะ ถุงเบอร์ยี่สิบถุงเบอร์สิบหกนะคะ สามารถ ซื้อไปได้ราคานะคะ เราเปิดขายอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อเยอะก็เดี๋ยวมีลดให้นะคะ นี่
ขนส่งทางรถยนต์อย่างเดียวเนาะโอ้โห
ขนส่งนะคะ
นี่ ต้นนี้
ขนส่งนะคะลูกค้า
ลองยกดูหน่อยดิไหมคะมันหนักไหม
นี่
โอ้โหนี่นะครับ
นี่ ขนส่งนะคะ แบบเหมารถนะคะ หรือส่งทางรถไฟนะคะ เราก็จะถ้าส่งทางรถไฟเราก็จะเลือกฟอร์มที่แบบ ต่ำลงมานิดนึงนะคะ เพื่อการขนส่งที่ง่ายนะคะ มาไปดู
สวยเนาะ
ค่ะ รุ่นนี้บรรจุใส่กล่องไม่ได้นะคะ เพราะมันสูงมากนะคะ นี่ฟอร์มสวยๆนะคะ เป็นทรงกระโดงนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจรุ่นที่ใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ สามารถทักมาได้เลย แต่เราขนส่งได้ทางรถเหมา
ท่านต้องเหมา รถเนาะ
รถรั้วได้อย่างเดียวอุ้ยหนักมาก ถุงเบอร์ยี่สิบนะคะ ทรงกระโดงพุ่มกระโดงสวยอย่างนี้แบบกลางอย่างนี้ใบกล้านอย่างนี้นะคะ ลูกค้าสนใจก็คือทักมาได้เลยนะคะ สูงมากๆจริงๆ สวยมากนะคะ ถุงเบอร์ยี่สิบและอย่าลืมนะคะ เราเพิ่งเปลี่ยนไปเพิ่งเปลี่ยนถุงไประบบรากขดนี่ไม่มีแน่นอน พร้อมปลูกได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจทักมาได้เลย รุ่นนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ